สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพอด และวันนี้เกมที่เราจะมาเล่นกันนั่นก็คือ Call of Duty Mobile นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในโหมด Battle Royale นั่นเองนะ มันก็จะเป็นโหมดที่มันเอาผู้เล่นมาร้อยคนมาสู้กันนะ ก็อารมณ์แบบ Free for All นั่นแหละ แต่แมปจะกว้างขึ้น ผู้เล่นเพิ่มขึ้น แล้วก็มียานพาหนะ ไปเล่นดีกว่า เออ แล้วก็อันนี้ผมจะเล่นเป็นคนเดียวนะ ไม่เล่นเป็นทีม เล่นแบบโซโล่พอ เออ แล้วก็ เอ้ยโย bro เออ แล้วก็อาชีพนะ จะเลือกเป็น stealth ซึ่งผมจะเอาเป็นอันไหนดี ไม่ ไม่เอา stealth ดิ นี่ อันนี้ tracker ระบุตำแหน่งศัตรู จะใช้เป็นอันไหนดี หมากับอันนี้ อันนี้ระยะน่าจะไกลกว่า แต่หมาคือถ้ามันจับตัวได้คือมันจะไปทำร้ายศัตรูเลยแต่เอาหมาแล้วกัน อ่ะ ก่อนอื่นหาจุดลงก่อน เอ่อ ลงพวกหมู่บ้านเล็กๆก็พอนะ ซึ่ง ตรงนี้แล้วกัน แถวแถว train station นี่ ไม่น่าจะมีใครลงมาด้วยหรอก เมื่อกี้เห็นคนหนึ่งละ มีรถด้วย โอเค มาเอาปืนกัน คิดแม้นี่มันโอ้โอ้มาถึงเจอเกาะ ใส่ก่อน ใส่ก่อน ไม่มีปืน เอาปืนอยู่นี่ โอ้แล้วปืนมาปืนใหญ่ด้วย เอาตรงนี้ก็ได้วะ โอ้ยนี่ปืนนี้ยังได้ด้วย นี่อันนี้ยังได้ โอเค ข้อนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ มีปืนด้วย แต่ใส่เกราะก่อน เราอยู่นอกอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไร <coughs> ที่มันแบบเป็นเหมือนวงเอาไว้ในเขต เป็นเขตอะไรเนี่ยแหละ ไป แล้วก็เข้าไปในวงเลยดีกว่า ไม่ยังไม่ต้องเข้าเลยก็ได้แต่ ไม่เสี่ยงตายก็เข้าดิ เจอรถบ่อยจังวะ เอาแม่ง ปล่อยหมาก่อน แถวนี้มีตัวอะไรไหม
Friendly canine unit incoming.
เคหมาไม่เจอตัวอะไรเลยนะ
Chip terminal is almost ready.
แถวนี้ปลอดภัยไม่มีใคร โอ้ย อ๋อ นั่นเสียงระเบิด เรา เรามาเอารถตรงนี้ดีกว่า อันนี้มีปืน พอสู้ได้ แต่ไม่ได้ใช้หรอก ยังไม่เจอคนเลย โอ้โห อยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ดูแบบ อีกตัวนึง
Airdrop has been delivered.
แถวนี้ ปล่อยหมาแม่งเลย
Friendly canine unit incoming.
จานแม่งเลย โอเค มา อยู่ข้างบนเหรอนี่ใส่ไปละ ยิงรถทำไมเนี่ย ไปตรงไหนต่อดี เอ้ย ไปเอาเฮลิคอปเตอร์ ตรงนี้มีคนตายด้วย โอ้ย เช็ดแหม เอ้า
Half of the players are eliminated.
ไม่ไม่ไม่
Friendly canine unit incoming. Airdrop has been delivered.
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง มีเหรอ ตรงนี้ อ๋อ นั่น ชิด หลบในบ้านก่อน
Friendly canine unit incoming.
อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่สนใจตัวตรงนี้เลย เออ เข้าวงก่อนดีกว่า ไม่เอาละเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เข้าวงก่อน ไปละ เอาไม่ทันละ
Friendly canine unit incoming.
อืม กระสุนหมดจนได้เนาะ โอเค
Chip terminal is almost ready.
เราต้องมาร์ก ว่าจะไปไหนต่อ
Airdrop has been
ตอนนี้วงมันก็เริ่มบีบมาเหลือแค่แบบไม่เยอะมากแล้ว เฮ้ยมาบ้านนี้ดีกว่า ห้องเปล่าๆเฮ้ยมีกระสุน ไม่มีอะไรแล้ว สมอล นี่บ้านเรือ มาตรวจ ดิ
Airdrop has been delivered. Friendly canine unit incoming.
มีเหรอ อยู่นี่ เกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มางี้เลยเหรอ ให้ ขี้ก่อน
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
ทางนู้น แวะแวะแวะ เราอยู่ขอบวงเข้าวงในก่อนดีกว่า เฮ้ย มีว่ะ ใช้เรือแม่มละ ไปแล้วเรือ ขึ้นตรงเนี้ย เอาเรือขึ้นแม่งแล้ว นี่ ไม่ต้องขับต่อ
Friendly canine unit incoming.
หมาไปต่อหาทางขึ้นแป๊บ
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
เฮ้ย เจอด้วยว่ะ มี เหลือแปดคนละ อยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่ โอเค แถวนี้มีรถไฟฟ้าด้วยเหรอ
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Players left.
อีกตัวเดียว
Almost there.
อีกตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียว แล้ว เอ็ม วี พี เลย หาไม่เจอจริงๆแล้วมายืนอยู่ตรงนี้คือมันไม่มีที่หลบเลยไง คือเกมมันบังคับให้มายืนอยู่ตรงที่มันไม่มีที่หลบแล้ว แล้ววงเหลือแค่นี้แล้ว แล้วจะเอายังไง ต้องเตรียมนะ เตรียมพร้อม ไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ย เอ้า เอ้า ตายโง่ยังวะ ไม่สมกับ การที่ได้มาอยู่ที่สองเลย อะไรเลย นี่เส้นทางทั้งหมดที่เราเดิน เส้นทางดูไม่ค่อยคดเคี้ยวนะ เป็นเส้นตรงมาเลย ก็ ในเมื่อเราชนะแล้วก็ขอ จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แหละ